ครับก็สวัสดีครับพบกันอีก หนึ่งคาบนะครับเป็น EP ที่ 4 นะครับ สำหรับรายวิชาสุขศึกษา และพละศึกษานะครับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เหมือนเดิมนะครับก็ครูโกนะครับพระสุภาพครูพิเศษนะครับ หลังจากคาบที่แล้วนะครับเรามา ทบทวนนะครับ จำได้ไหมว่าคาบที่แล้วเราเรียนอะไรครับ ความสำคัญของระบบในร่างกายนะครับ ที่เรียนไป 3 เรื่องนะครับมีอะไรบ้างครับ 1. ระบบสืบพันธุ์ เรา พูดไปแล้วนะครับเราเรียนไปแล้วว่าความสำคัญ ของแต่ละเพศเป็นยังไงบ้างนะครับองค์ประกอบของระบบสืบพันธุ์มีอะไรบ้างองค์ประกอบของมันการทำงาน และวิธีการดูแลรักษานะครับ เรื่องที่2ก็คือ ระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ ความสำคัญของมันเป็นไงบ้างเราผ่านไปแล้วนะครับองค์ประกอบความสำคัญ การทำงานการดูแลรักษาเหมือนเดิมครับเราผ่านมาแล้วเรามาทบทวนมาย้อนนะครับ3แล้วก็ระบบหายใจนะครับ หลักๆเลยครับหายใจ จมูกใช่ไหมครับปอด การทำงาน วิธีการดูแลรักษานะครับทีนี้ เรามาขึ้นเรื่องใหม่นะครับ เป็นเรื่องใหม่ ของ คาบที่4นะครับ ยังอยู่ในสาระเดิมนะครับการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์นะครับ หน่วยที่2เรื่อง เพศศึกษานะครับเป็นเรื่องนี้ที่ วัยรุ่นหรือว่าเด็ก ที่เริ่มเข้าสู่วัยรุ่นนะครับสนใจมาก เรื่องนะครับ เพศศึกษา พฤติกรรมเสี่ยง ต่อการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร การตั้งครรภ์และ การติดโรค ทางเพศสัมพันธ์นะครับ ทีนี้คือเราเน้นโรคหลักๆครับโรคเอดส์นะครับ ทีนี้ พฤติกรรมเสี่ยง เรามาพูดถึงความเสี่ยงนะครับของการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร นักเรียนคิดว่ามันเกิดจาก สิ่งไหนครับ ไหนลองตอบสิครับ สิ่งไหนที่คิดว่ามันเป็นพฤติกรรมเสี่ยงทำให้เรามีโอกาสมีเพศสัมพันธ์ ก่อนวัยอันควร บางคนก็ตอบถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้ แสดงความคิดเห็นออกมานะครับอันที่หนึ่ง บอกว่าการแต่งกายที่ล่อแหลม ล่อแหลมยังไงครับ ใส่กางเกงไงครับสั้นไหมสั้น เสมอหูนะครับวัดจากเอวลงมา1 คืบ หรือว่าใส่เสื้อที่มันบาง คอลึกทำนองนั้นนะครับ สังเกตดูครับวัยรุ่นไทยครับดูจากสื่อต่างๆ จาก ทีวีข่าวหรืออินเทอร์เน็ต การแต่งตัวของเด็กวัยรุ่นไทยนะครับ ในยุคปัจจุบันนี้คือได้รับวัฒนธรรมมาจากไหนครับจากต่างประเทศ เอาอย่างนะครับเป็นอย่าง อันนั้นแหละคือ อาจจะเป็นสาเหตุก่อให้เกิด การมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยควรได้ในวัยเรียนนะครับ อันที่สอง บอกว่าการแสดงกิริยาท่าทางที่มีความสนใจเพศตรงข้ามมากเป็นพิเศษ หรือสัมผัสแตะต้องร่างกายซึ่งกันและกันอันนี้ก็เป็นโอกาส ที่จะทำให้เกิดการมีเพศสัมพันธ์ ในวัยอันควรหรือว่าวัยเรียนได้ครับเพราะว่าอะไรครับในวัยรุ่นไทยปัจจุบันนะครับคือไม่มีความคิด ยับยั้งชั่งใจใช่ไหมครับ ชอบลองสิ่งแปลกๆใหม่ๆ เราไม่ต้องคิดมากครับเราคิดถึงตัวเราเองเราหลับตาคิดถึงสภาพตัวเองว่าเราเป็นแบบนั้นไหม ถ้าเป็นแบบนั้นก็คือ ดีไหมครับไม่ดีหยุดนะครับ เราต้องควบคุมพฤติกรรมของตัวเองจิตใจของตัวเองให้ได้นะครับอย่าหลงระเริงไปกับสื่อกับ สิ่งที่ยั่วยุอันที่สามนะครับ ปัญหาที่ก่อให้เกิดอาจจะเกิดได้ครับคือ การเที่ยวกลางคืน และ มีการดื่ม เครื่องดื่มที่ผสมแอลกอฮอล์นะครับทำให้เรามึนเมาขาดสติ สังเกตดูตามสื่อต่างๆนะครับ การมีเพศสัมพันธ์ หรืออาชญากรรมต่างๆมาจากการ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และการเที่ยวกลางคืนนะครับ มั่วสุมตามผับตามบาร์จับกลุ่มตามปั๊มน้ำมัน ตามสถานที่ต่างๆลับตาคนนะครับอันนั้นก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดการ มีเพศสัมพันธ์ได้นะครับอันนี้สี่ อยู่ในสถานที่เปลี่ยวตามลำพัง อันนี้นะครับ อันตรายนะครับเพราะว่าถ้าเป็นผู้ชายก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงอันนี้คืออันตรายนะครับ อาจจะถูก คิดไม่ดีไม่ร้ายนะครับหรือล่วงละเมิดทางเพศได้นะครับ อันที่5นี่ตัวสำคัญครับ ทุกวันนี้เราอยู่กับอะไรครับอยู่กับโทรศัพท์อินเทอร์เน็ต ก่อนนอนเล่นโทรศัพท์ ตื่นมา อย่างแรกที่จับเลยคืออะไรครับโทรศัพท์ เกม หรือการมั่วสุมในร้านอินเทอร์เน็ต ร้านอินเทอร์เน็ตหรือร้านเกมต่างๆนะครับเป็นแหล่งมั่วสุมของเด็กวัยรุ่นหญิงหรือชายนะครับการเล่นเกม การมั่วสุมเป็นยังไงครับก็คือ จับกลุ่มเล่นเกมมั่วสุมเกมออนไลน์แน่นอนครับต้องมีการพนันเข้ามาเกี่ยวข้อง วัยเรียน วัยรุ่นงานไม่มีทำ เงินเอามาจากไหนครับ เล่นเกมออนไลน์เสียไม่มีตังค์ไม่มีเงินทำไงครับ อาจจะถูกยั่วยุไปใน ทางที่ไม่ดีไม่ร้าย อย่างเช่นในข่าวเห็นบ่อยนะครับ ขายตัว แลกเงินเพื่อที่จะมาเล่นเกมเห็นเยอะแยะครับสื่อ มีให้เห็นแทบทุกวันนะครับอันนี้6เป็นผลเนื่องมาจาก การเล่นอินเทอร์เน็ตหรือโทรศัพท์นะครับก็คือการดูสื่อลามก หนังหรือละคร และ ผู้ดู ขาดความคิดขาดวินิจฉัยครับก็คืออะไรครับดูแล้วเกิดพฤติกรรมเลียนแบบนี่เป็นตัวอันตรายครับ เคยมีข่าวนะครับดูเล่นเกม ที่มันมีความรุนแรงนะครับ ทำไงครับเด็กวัยรุ่นเอาอย่าง ปล้นธนาคารจี้ชิงรถ เห็นเกลื่อนนะครับเห็นมีเยอะ 7การไว้วางใจหรือ หลงเชื่อผู้ที่มิหวังดี ไม่ว่าจะเด็กผู้หญิงนะครับผู้ชายก็เป็นนะครับเด็กผู้ชายก็มีข่าว ที่ถูกล่อลวงไปทำไม่ดีไม่ร้าย เด็กผู้หญิง ที่หลงเชื่อ บุคคล ที่ เราคิดว่าไว้วางใจเช่นญาติพี่น้อง น้าลุงป้า หรือกระทั่งแม้แต่พ่อแท้ๆนะครับยังมีข่าวยังเป็นข่าวนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้คือเราไม่สามารถไว้ใจใครได้ เราป้องกันได้ดีที่สุดก็คือ ไม่ไว้วางใจใครครับ ไม่อยู่ตามลำพังไม่อยู่2 ต่อ 2ไม่ปฏิบัติตามข้อห้ามต่างๆเหล่านี้นะครับที่ บอกณปัจจุบันนี้นะครับนั่นแหละคือเรา รอดแน่นอนครับเราไม่หลงระเริงไปกับสิ่งพวกนี้นะครับสิ่งยั่วยุต่างๆเอาทีนี้คือ ปัญหา หรือผลกระทบ ที่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรโอ้โหครับนักเรียนคิดว่าปัญหาที่มันตามมานี่มโหฬารเลยนะครับ เยอะแยะเลย การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะครับดูภาพนะครับนี่เป็นไงครับ วัยรุ่นนักเรียน จูจีกัน ถ้ารักกันแล้วชวนกันเรียน ดีครับแต่ถ้ารักกันแล้วชวนกันออกนอกลู่นอกทางอันนี้ พากันดิ่งลงเหวครับแย่มากครับ อนาคตดับแน่นอน ดูนะครับ ภาพต่อไปครับเห็นไหมครับ เป็นไงครับในวัยเรียน เรียนได้ไม่จบนะครับมีลูกแล้วเห็นไหมครับผู้หญิงก็ท้อง สุดท้ายนะครับ สุดท้ายเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วนะครับ ก็ต้องนำมาซึ่ง การทำแท้ง ทำไมถึงต้องทำแท้งครับเพราะว่าหนึ่ง ยังอยู่ในวัยเรียนสองญาติผู้ใหญ่หรือพ่อแม่ ไม่ยอมรับ สาม เพื่ออนาคตของตัวเอง ใช่ไหมครับ อนาคตเรายังไปอีกไกลนะครับ เราเรียนณโรงเรียนแห่งนี้ เรามีเพื่อน มีฝูงแค่นี้ สมมุติเรามีแฟนในโรงเรียน เราก็เจอแค่นี้แต่ถ้าเราไปเรียนต่าง ถิ่นต่างที่ต่างอำเภอต่างจังหวัดเราก็จะมีเพื่อน เยอะขึ้นไปเรื่อยๆจบม.3 ไปต่อ ที่อื่นเราก็มีเพื่อนใหม่จบม.6 ไปต่อมหาลัยแล้วก็มีเพื่อนใหม่ อนาคตเราไปอีกไกลครับ เราไม่จะหยุดแค่กรอบสี่เหลี่ยมแคบๆแค่นี้นะครับ ทีนี้ เห็นไหมครับว่าผลเสียของการ มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร เยอะ เยอะมากครับมโหฬารเลย ถามว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเราหรือว่าญาติพี่น้องเรา คนที่เสียใจมากสุดคือใครครับ พ่อแม่ ใช่ไหมครับ สอง ใครครับตัวเราเอง ปัญหาใหญ่เลยครับคืออะไรครับอนาคตเราไม่มีเลยทีนี้ครับ จะมาโรงเรียนเราก็ไม่กล้ามาอายเพื่อนอายฝูงเราท้องโตมาโรงเรียนกล้าไหมครับไม่กล้า ซึ่งนั่นแหละครับคือเป็นสาเหตุของ การ ที่จะ ทำแท้งนะครับ ถามว่าการทำแท้ง ผิดกฎหมายหรือถูกครับ ผิด 1,000,000% ครับ ดูตามข่าวนะครับ คลอดลูกแล้ว ทิ้งตามขยะตามทางปัญหาเกิดจากอะไรครับหนึ่งความไม่พร้อมของ บุคคลทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เมื่อไม่พร้อม พลาด ท้อง สุดท้ายก็ต้องทำแท้งครับเพื่ออนาคต ทีนี้ สำหรับ ปัญหาผลกระทบนะครับของการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนะครับ ในชั่วโมงนี้ เราจะ ฝากไว้ให้นักเรียนไปคิดทบทวนว่าสิ่งไหนที่เรายังปฏิบัติหรือ ที่คิดว่า ออกนอกลู่นอกทางนะครับ ให้นักเรียนกลับไปคิดย้อน เราเริ่มต้นใหม่มันยังไม่สายนะครับ สำหรับคลิปสำหรับ วันนี้นะครับคาบเรียนนี้เรา ขอฝากไว้นะครับชั่วโมงหน้าเราจะมา พูดคุยกันถึงเรื่อง การทำแท้งการเรียนสุขศึกษาไม่ใช่เรื่องที่น่าอายนะครับเป็นการเรียนเกี่ยวกับอวัยวะ การศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับร่างกายของเรา สุขะคืออะไรครับ สุขะก็คือสุขภาพอนามัยของเรา ศึกษาก็คือการเรียนรู้สองคำนี้รวมกันก็คือสุขศึกษาก็หมายถึง การเรียนรู้เกี่ยวกับร่างกายของเราเอง มันไม่ใช่เรื่องน่าอายนะครับเราต้องรู้เพราะว่าเป็นสิ่งไกลตัวเราสำหรับชั่วโมงนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับชั่วโมงหน้าเรามาเจอกันใหม่ครับกับเรื่อง ผลต่อเนื่องจาก การมีเพศสัมพันธ์กับวัยอันควร ซึ่งมา ต่อคือการทำแท้ง สำหรับคาบนี้ก็ สวัสดีครับ